จับหัววิญญาณชายโบราณที่กรุงเก่าทางภาคเหนือขีด Facebook โรงแรมผีในเมืองสุพรรณเห็นหลายๆคนเล่าเรื่องสยองขวัญก็อยากเล่าประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองบ้างค่ะเกริ่นก่อนเลยนะคะเราเป็นคนที่เห็นวิญญาณบ่อยมากเจอมาเยอะแต่ที่สุพรรณเป็นอะไรที่น่ากลัวมากจากที่เคยเจอมาส่วนใหญ่ที่เคยเจอก็แค่เห็นว่าคนนี้มีเขาตามอยู่ก็นันนี้ไม่ใช่คนแน่ๆมีเขาแอบมองเราอยู่มีเขาอยู่ข้างหลังในห้องนี้มีแน่ๆบางทีก็แค่ความรู้สึกแต่ไม่เห็นแต่ก็นั่นทุกทีเข้าเรื่องกันค่ะเรื่องเกิดขึ้นตอนจบมัธยมหกเราก็ได้ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆนี่แหละแต่ยังไม่ถึงทะเลดึกแล้วเราก็แวะพักกันที่โรงแรมหนึ่งในจังหวัดสุพรรณโรงแรมนี้เป็นโรงแรมขนาดใหญ่มีประมาณแปดชั้นถ้าจะไม่ผิดมีต้นไม้เรียงแถวอยู่หน้าโรงแรมดูสวยดีดูภายนอกบรรยากาศดีมากเลยทีเดียวแต่พอเราเข้าไปเท่านั้นแหละพอเช็คอินเราไปกันเยอะได้สองห้องอยู่ตรงข้ามกันแล้วกำลังจะขึ้นลิฟต์คือเห็นสภาพลิฟต์แล้วแบบรู้เลยว่าเก่ามากบันไดทางขึ้นอยู่ข้างในมันมืดมากๆไม่มีการเปิดไฟเลยและเริ่มสะกิดใจนิดๆแต่ยังไม่ได้คิดอะไรเราเป็นคนถือกุญแจพอขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นที่เราพักเราก็เดินตรงไปยังห้องซึ่งห้องที่เราพักจะเป็นห้องริมสุดของชั้นอีกห้องก็อยู่ตรงข้ามเราเดินผ่านมาแต่ละห้องเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอเราเดินมาอยู่ตรงห้องของเราเท่านั้นแหละเรารู้สึกคนจะร้องไห้และไม่กล้าเข้าห้องแบบมากๆแต่ตอนนั้นเราก็ไม่เห็นอะไรนะก็ไม่แสดงท่าทีว่าอะไรหรอกแต่ทางในรู้สึกแย่มากเราก็เลยเอากุญแจให้เพื่อนที่เดินตามมาให้เปิดห้องเองห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าแต่เพื่อนก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่ปกติแต่เพื่อนก็ใจกล้าไปเปิดห้องพอเข้าห้องไปเราก็เป็นคนสุดท้ายที่เดินเข้าห้องห้องเราพักกันสามคนเพื่อนคนแรกที่เปิดประตูห้องก็เข้าไปพร้อมกับพยายามพูดในสิ่งดีๆว่าไม่มีอะไรหรอกเปิดทีวีดูกันเถอะเปิดแอร์ให้เตียงนุ่มนะอะไรนี้เพื่อนคนแรกเดินไปเปิดม่านหน้าต่างกระดูวิวเมืองสุพรรณตอนกลางคืนเพื่อนคนที่สองกำลังเปิดแอร์เราเดินเข้ามามองห้องค่ะกวาดสายตาในห้องทั้งหมดเริ่มไม่โอเคมันอึดอัดอยากร้องไห้ตั้งแต่ตู้เสื้อผ้าห้องน้ำที่อยู่หน้าห้องและมองไปที่หน้าต่างที่เพื่อนกำลังเปิดม่านพอดีไปเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบยืนอยู่นอกหน้าต่างมองเข้ามาแบบมาทำอะไรกันนแต่ไม่อยากบอกเพื่อนเพราะเพื่อนคนที่สองเป็นคนที่กลัวมากๆไม้ยมกเลยคิดว่าไม่มีอะไรมั้งเราเลยบอกเพื่อนคนที่หนึ่งว่าปิดม่านเถอะมาดูทีวีกันเราก็เปิดทีวีค่ะแต่ปุ่มเปิดทีวีมันกดไม่ได้เราเลยหารีโมทกันและก็ไปเจอตรงเตียงใต้ผ้าห่มก็เปิดทีวีดูจากนั้นเราก็บอกเพื่อนว่าเอาเตียงมาติดกันเถอะเราเริ่มยกเตียงกันค่ะรู้สึกว่ามันหนักมากกิโลกรัมกิโลกรัมกิโลกรัมกระตกยกไม่ขึ้นเลยสักนิดไม่ยกแต่เตียงนุ่มๆข้างบนนะก็เหนื่อยสิคะเราก็ลองย้ายที่กันมุมนั้นมุมนี้ลองยกดูที่นี่ค่ะมันก็เลยมานิดหนึ่งเราก็เห็นรอยปากกาเขียนติดอยู่ตรงเตียงข้างล่างที่เอาไว้รองเตียงนุ่มๆค่ะเราก็ไม่รอช้าค่ะอ่านเลยแต่หนังสือเป็นแบบตัวหนังสือเด็กน้อยมากขยุกขยิกไปมาเราสันนิษฐานว่าถ้าไม่ใช่ตัวหนังสือเด็กก็คงเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยมีแรงจับเขียนและมันเขียนว่านุ่นถ้าป้าไม่ตายก็จะไปรอที่ทะเลคือบรรยากาศมันวังเวงมากๆตั้งแต่เราสามคนก้าวเข้าห้องและก็รู้สึกเหมือนกันหมดแต่พยายามไม่พูดอะไรเท่าไหร่แต่พอมันมาขนาดนี้มันก็โทยิ่งทำให้น่าขนลุกมากๆเพื่อนคนที่สองคือวิ่งออกจากห้องไปเลยไปหาเพื่อนที่ห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามเรากับเพื่อนอีกคนก็วิ่งตามไปเหมือนกันทิ้งของทุกอย่างไว้ในห้องนั้นพอมาอยู่ห้องเพื่อนรู้สึกแตกต่างมากๆบรรยากาศมันคนละอย่างกันเลยค่ะพอรู้สึกโอเคขึ้นเพื่อนที่อยู่อีกห้องหนึ่งก็อาสามาเอาของกระเป๋าและหมอนจากห้องนั้นมาให้เพื่อนที่เข้าไปเอาของให้ก็บอกว่าเข้าไปอึดอัดมากอยากร้องไห้เหมือนกันจากนั้นเราก็นั่งคุยกันเราก็เอาหมอนจากห้องนั้นมาหนุนนอนดูทีวีสักพักเราก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นๆจากหมอนซึ่งเราก็เอาให้เพื่อนดมว่ามาจากหมอนใช่ไหมเพื่อนก็โทรว่าใช่ครับก็เริ่มมองหน้ากันและเอาหมอนไปทิ้งไว้กับผนังห้องที่ปลายเตียงจากนั้นเราก็คุยเล่นกันปกติพยายามไม่คิดอะไรมากเวลาผ่านไปทุกคนก็เริ่มหลับกันค่ะเหลือเราและเพื่อนอีกสองคนดูทีวีกันอยู่เราก็หันไปดูหมอนที่ทิ้งไว้เพราะก่อนหน้านั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรขยับบริเวณนั้นเราก็จ้องสักพักเราก็เห็นเงาของหมอนค่อยๆยุบลงแต่สภาพหมอนปกติมากๆเราไม่แบบสติกระเจิงอีกเพราะแต่พยสาระอายานิ่งแบบร่างกายนิ่งแต่จิตวิ่งไปแล้วห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจากนั้นบอกเพื่อนค่ะกูมันละนะเพื่อนก็บอกว่าเคเคนอนพร้อมกันก็เปิดไฟนอนกันค่ะยัดกันประมาณแปดคนในสองเตียงรู้สึกอบอุ่นมากและดีมากในตอนนั้นสักพักเราก็เริ่มไปและสะดุ้งตื่นเพราะมีคนไอค่ะไอดังและนานมากทีแรกเรานึกว่าเพื่อนมั้งแต่แบบมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยเราก็ตื่นละเพราะเพื่อนข้างๆเราก็ไม่ตื่นกันเลยทั้งที่ดังมากเราก็เลยพยายามนอนต่อหลับตาไปแล้วก็หลับไปจนถึงเช้าตื่นมาถามเมื่อคืนมีคนไอไหมเพื่อนว่าไม่มีและไม่ได้ยินด้วยแค่นั้นเราก็รู้ละก็เลยรีบเก็บของกันและออกจากโรงแรมนี้ให้เร็วที่สุดบอกกันเก็บของเช็คของให้ครบเราจะไม่มีการเข้าห้องนี้อีกใครลืมของอะไรไว้ไม่ค่อยสำคัญมากก็ทิ้งเลยห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจากนั้นก็ bye bye โรงแรมคนไม่รู้ว่าเราเล่าน่ากลัวไหมแต่ถ้าคิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะรู้ว่าน่ากลัวมากมีอีกหลายเรื่องเลยเช่นหน้าต่างที่โรงเรียนผีถ้วยแก้วข้างห้องดับจิตคุณมีเด็กตามงานศพอยากฟังเรื่องอะไรบอกได้นะคะถ้ามีเวลาจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะเจอมากับทั้งหมดแต่ไม่เจอรุนแรงมากนะคะผีเล่าเรื่องผีผีในห้องน้ำวัดเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณขีด Facebook ผีในห้องน้ำวัดเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสิบกว่าปีก่อนได้แล้วไม่ได้เกิดขึ้นกับผมเองแต่เกิดขึ้นกับแม่ของผมพอผมโตแม่ก็เอามาเล่าให้ฟังครับย้อนกลับไปตอนนั้นผมยังไม่เกิดครับและแม่กำลังท้องผมอยู่วันหนึ่งครอบครัวผมก็มี plan ว่าจะไปทำบุญที่วัดวัดหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีไปกันทั้งครอบครัวเลยครับก็ออกเดินทางกันไปพอถึงวัดพี่สาวของผมเกิดปวดฉี่เลยขอเข้าห้องน้ำลักษณะห้องน้ำที่วัดนี้จะเป็นแบบรูป
Capital T.
พอเราเดินเข้าไปปุ๊บจะมีแยกซ้ายกับขวาและมีห้องน้ำเรียงต่อกันยาวเป็นบล็อกๆพี่สาวผมตัดสินใจเลี้ยวเข้าห้องน้ำทางฝั่งขวามือห้องในสุดทำธุระเสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งผ่านไปทำบุญอะไรกันเรียบร้อยแม่ผมก็ขอไปเข้าห้องน้ำบ้างแม่ตัดสินใจเข้าห้องน้ำทางฝั่งซ้ายมือซึ่งก่อนที่แม่จะเข้าห้องน้ำแม่จะทำการเช็คสภาพห้องน้ำแต่ละห้องก่อนทุกครั้งเช่นห้องน้ำนี้ประตูมีรูไหมสะอาดไหมจนกระทั่งแม่ผมก็ตัดสินใจเข้าห้องน้ำห้องในสุดซ้ายมือที่ดูสะอาดสมบูรณ์กว่าห้องอื่นแม่ผมก็ทำธุระไปไม่มีอะไรแต่พอเสร็จจะเปิดประตูออกประตูกลับเปิดไม่ออกบิดลูกบิดแกก็ไม่ยมกไม่ยมกยังไงก็ไม่ออกแม่ผมบอกว่าไม่เหมือนประตูปิดแต่มันมีแรงคนดันจากอีกฝั่งไว้เพราะเวลาออกแรงดึงจะรู้สึกได้จุดสักพักสิมารับดึงไม้ยมกไม้ยมกดึงไม้ยมกไม้ยม มกเป็นสิ่งเหมือนอะไรบางอย่างดิ้นอยู่บนหลังคาตอนแรกแม่ก็นึกว่าแมวเลยไม่ได้แหงนขึ้นไปดูยังคงบิดลูกบิดเพื่อที่พยายามจะออกมาแต่เสียงตึงๆไม้ยมกไม้ยมกก็ไม่หยุดจนแม่ต้องตัดสินใจเงยหน้าขึ้นไปดูหลังคาห้องน้ำวัดที่นี่เป็นหลังคาโปร่งแสงเวลาแดดส่องจะสว่างเข้ามาเป็นสีเหลืองสิ่งที่แม่เห็นคือเงาผู้หญิงผมยาววิ่งแรงผมสยายไปมาสองมือทับที่หลังคาก้มหน้าแนบติดหลังคาจนสามารถเห็นแววตาปนปูดที่กำลังมองลงมาหาแม่อย่างเคียดแค้นและก็ดิ้นตึงๆไม้ยมกไม้ยมกอยู่อย่างนั้นต่อแม่ก็รีบปิดประตูรัวๆจะออกและข้างบนนั้นก็ยังสั่นไม่หยุดแม่ผมเป็นคนจิตแข็งไม่กลัวผีและผมโมโหเลยด่าออกไปจะมาขออะไรมึงก็มาดีมาดีมึงจะเปิดไม่เปิดคำถามถ้ามึงไม่เปิดกูจะกดขี้กดเยี่ยวไปให้มึงแดกเลยอีเหี้ยสักพักเสียงตึงๆไม้ยมกข้างบนนั้นก็หายไปแม่ปิดประตูอีกครั้งทีนี้เปิดออกได้ง่ายๆเฉยเลยพอแม่ออกมาล้างมือสายตาแม่เหลือบไปมองกระจกอ่างล้างมือสะท้อนเห็นเป็นผู้หญิงผูกคอห้อยโตงเตงอยู่หน้าห้องน้ำห้องในสุดที่แม่เพิ่งออกมาแล้ววิ่งไปวิ่งมาเอามือจับเชือกที่คออย่างทรมานเหมือนจะให้แม่ผมกแม่ผมรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยทุกคนก็ถามว่าเป็นอะไรแม่เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังจนสุดท้ายเลยไปถามหลวงตาเก่าแก่ที่วัดนี้ท่านก็เล่าว่ามีผู้หญิงคาดว่าน่าจะทะเลาะกับแฟนมาเลยมาผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำห้องนั้นวิญญาณอาฆาตมากไม่ยอมไปไหนเชิญออกก็ไม่ออกใครเข้าห้องนั้นโดนกันหมดจนคนแถวนี้เขารู้เลยไม่มีใครเข้าห้องนั้นกันแล้วแม่ผมถึงบางอ้อเลยครับว่าทำไมห้องน้ำห้องนั้นถึงดูใหม่ดูสมบูรณ์กว่าห้องอื่นๆสนับสนุนโดยวาไรตี้แปดสิบแปดชาร์ความสนุกที่ทั่วโลกไว้วางใจแปดสิบแปดปลาวาฬพ่นน้ำ
Variety.
add ไลน์แปดสิบแปดกดลิงก์
W D. H T T P S colon slash slash F
สี่สิบเจ็ดหก
B N.